มื้อนี้เราสิผัดหอยลายเด้อจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปสักนิดนึง บ่ต้องใส่หลายนะคะ พอกระทะของเราร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลยเด้อจ้า นี่ละผัดให้กระเทียมกับพริกให้หอมเลย <coughs> ฉุนจ้า หอยลายมื้อนี้ เราสิบ่ลวกนะคะเราสิใส่ไปเลย ไฟแห้งๆเลยเด้อจ้า นี่มื้อนี้เราได้หอยลายสดๆมาเลยนะคะ เราสิบ่ทำการลวก นี่ คลุมฝาไว้น้อยนึงค่ะ ให้หอยสุกเร็วๆเนาะ นี่คลุมไว้คลุมไว้ เดี๋ยวเราค่อยปรุงเด้อค่ะเด้อ โอเค เปิด 3 นาทีผ่านไปนะคะ นี่เห็นบ่หอยเริ่มอาแล้ว นะคะ นี่ เราจะทำการปรุงรสด้วยนะคะ นี่ หอยลายผัดพริกเผาก็ต้องมีพริกเผานะคะ ถ้าเฮา บ่ได้ต้มหอยลายก่อนนะคะบ่ได้ลวกหอยลายก่อนเฮาก็เอาหอยลายลงไปผัดก่อนเฮาก็จั่งใส่พริกเผาตามนะคะ ถ้าผู้ใดลวกหอยลายแล้วก็ แนะนำว่าพริกเผาอ่ะเอาลงไปผัดกับน้ำมัน ให้มันหอมๆเลยจ้ะ มันก็สิได้กลิ่นพริกเผาอีกรสชาติหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำมันหอย 2 ช้อนไปเลย โอเค แล้วก็ ซีอิ๊วขาวไผสิใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสก็ได้นะคะ2 ช้อน แล้วก็ น้ำตาลทรายเด้อค่ะ1 ช้อน แล้วแต่ความหวานผู้ใดมักเนาะไผมักน้อยมักหลาย จัดไปตามใจชอบ โอเค หอยก็เริ่มอาแล้วจ้า เห็นบ่เห็นบ่ นี่ค่ะ ความเข้มข้นของพริกเผาก็แล้วแต่เด้อค่ะ แต่ว่าหอยโลนึงนี่เราใส่1 ช้อนถึง1 ช้อนครึ่งเนาะ พริกเผาก็สิมีความเค็มกับความหวานความเผ็ดผสมกันอยู่ แล้วแต่ยี่ห้อเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปรุงรสได้ที่แล้วกะโหระพาลงไปเลยจ้า โอเค แล้วก็ผัดผัด เอาพอโหระพาสลดแล้วกะหอยมันอ้าหมดแล้วแม่นบ่จ้า นี่ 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 หอยอ้าสะงะสิงิแล้ว ตักขึ้นใส่จาน โอ้โห จานแบบใหญ่เด้อนี่ หมดกิโลหนึ่งนี่ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า
เอาลูกมันเข้าใส่เยอะมันก็มี
กับข้าวง่ายๆ สไตล์บ้านเฮาค่ะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดหอยลายง่ายๆ สูตรนี้แบบบ่ได้ลวกหอยลายก่อนเด้อจ้า เอาลงไปผัดเลย ง่ายๆ ค่ะ ไปกินข้าวกันฮ้อนๆ เลย